สวัสดีชาว Topsibian คุณเคยสงสัยไหมว่าฟาโรห์ทำอย่างไรถึงอยู่เย็นสบายท่ามกลางทะเลทราย หรือเมื่อกว่า 3,000 ปีก่อน ชาวอียิปต์ใช้ข้าวบาเล่ตรวจการตั้งครรภ์ได้ยังไง และเมื่อ 2,000 ปีก่อน ราชสำนักจีนสามารถตรวจจับแผ่นดินไหวจากระยะไกล และรีบส่งความช่วยเหลือได้จริงหรือไม่ แล้วชาวโรมันล่ะทำไมสามารถวัดระยะทางได้อย่างแม่นยำจนใช้ขยายการค้าและกองทัพ ทั้งหมดนี้ทำงานอย่างไร และสิ่งประดิษฐ์โบราณชิ้นไหนที่ควรกลับมาอีกครั้ง ดูจนจบแล้วมาบอกเราด้วยนะ เครื่องปรับอากาศโบราณ คุณเคยสงสัยไหมว่าฟาโรห์ในอียิปต์โบราณคลายร้อนกันยังไงท่ามกลางทะเลทรายที่แผดเผา ทั้งที่ตอนนั้นยังไม่มีไฟฟ้า ในขณะที่เรายังต้องเหงื่อแตกกับค่าไฟฟ้าที่แพงหูฉี่แต่ชาวอียิปต์โบราณกลับสร้างเครื่องปรับอากาศที่ทำงานตลอด 24 ชั่วโมง โดยไม่ต้องมีไฟฟ้า ไม่ต้องใช้แรงงาน ที่สำคัญมันฟรีทั้งหมดมาตั้งแต่เมื่อ 3,000 ปีก่อน ความลับของพวกเขาคืออะไร มาลกัฟ แปลตรงๆตัวว่าที่รับลม มันคือหอคอยรูปสามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมที่สร้างบนหลังคา ถูกออกแบบให้เอียงพอดีเพื่อดักลมทะเลทรายเข้ามา ฟังดูง่ายใช่ไหม แต่จริงๆแล้วอียิปต์และอิหร่านยังโต้เถียงกันมานานหลายทศวรรษว่าใครกันแน่ คือผู้คิดค้นคนแรก เอ๊ะ แล้วเครื่องปรับอากาศโบราณนี้ทำงานยังไง อย่างแรกลมทะเลทรายจะพุ่งเข้าสู่ปากมาลกัฟ ก่อนถูกบังคับให้ไหลลงมาตามช่องทางตั้งฉาก จากนั้นแรงดันอากาศด้านบนก็จะดันเอาอากาศร้อนภายในตัวอาคารระบายออกไปทางช่องลมด้านล่าง หรือปล่องควันด้านบน หลักการง่ายๆ ลมเย็นเข้า ลมร้อนออก วนเวียนอย่างต่อเนื่อง แต่ที่เจ๋งและยิ่งเย็นลงไปอีก พวกเขาวางไหดินเผาที่บรรจุน้ำหรือวางเสื่อกอชื้นไว้ในทางลม เพื่อสร้างละอองไอเย็น บางบ้านล้ำกว่านั้น พวกเขาปล่อยลมให้ผ่านช่องน้ำใต้ดินเพื่อเพิ่มความเย็น ผลลัพธ์คือจากอุณหภูมิข้างนอกที่ร้อนระอุ 40 องศาเซลเซียส กลายเป็นอากาศเย็นสบายเพียง 22 องศา ฟาโรห์นั่งพักผ่อนเย็นฉ่ำขณะที่ผู้คนข้างนอกยังเหงื่อไหลใครย้อย แรกเริ่มมีเพียงพระราชวังและคฤหาสน์ของชนชั้นสูงเท่านั้นที่มีมาลกัฟ แต่เมื่อเวลาผ่านไป โดยเฉพาะหลังยุคอิสลาม การออกแบบนี้ก็แพร่กระจายไปยังมัสยิด โรงพยาบาลและบ้านของผู้คนทั่วไป และยังคงใช้ต่อเนื่องเกือบ 3,000 ปี จนกระทั่งเครื่องปรับอากาศไฟฟ้าเข้ามาแทนที่ ทุกวันนี้ท่ามกลางวิกฤตพลังงานและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เร็วขึ้น สถาปนิกทั่วโลกกำลังหันกลับมาศึกษาภูมิปัญญาโบราณนี้อีกครั้ง ตั้งแต่ตึกระฟ้าในดูไบไปจนถึงบ้านรักโลกในแคลิฟอร์เนีย การนำหอจับลมเวอร์ชั่นทันสมัยกลับมาใช้กำลังช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านการทำความเย็นได้ และเราหวังว่าบางทีมันอาจกลับมาแพร่หลายอีกครั้ง คอนกรีตโรมัน คุณเชื่อไหมว่าอาคารโรมันหลังนี้แพนธีออนมีอายุกว่า 2,000 ปีแล้ว ลองดูโดมของมันสิ แม้กระทั่งทุกวันนี้มันก็ยังคงเป็นโดมคอนกรีตไร้โครงเหล็กที่ใหญ่ที่สุดในโลก เทคโนโลยีสมัยใหม่ งบประมาณมหาศาลยังไม่สามารถทำลายสถิตินี้ได้เลย และไม่ใช่แค่ที่นี้เท่านั้น ยังมีโครงสร้างโรมันอื่นๆอย่างสะพาน วิหารและท่าเรือ สะพานปอนเอมิลิอุส วิหารเฮอร์คิวลิสวิกเตอร์ และวิหารปอตูนัส ซิซาเรีย มาริติมา ที่ยังคงยืนหยัดมานานกว่า 2,000 ปี ผ่านสงคราม พายุ แม้แต่แผ่นดินไหว ในขณะที่อาคารสมัยใหม่หลายแห่งแตกร้าวในเวลาไม่กี่สิบปี เจอแผ่นดินไหวแรงๆทีเดียวก็พังแล้ว แล้วความลับของชาวโรมันคืออะไร และทำไมเราไม่ใช้มันในปัจจุบัน หลังจากการล่มสลายของจักรวรรดิโรมันคริสตศักราช 476 ความรู้นี้ก็สูญหายไป จนกระทั่งยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการที่ต้นฉบับเกี่ยวกับคอนกรีตโรมันถูกค้นพบอีกครั้ง แต่สูตรจริงๆก็ยังคงเป็นปริศนา จนกระทั่งไม่นานมานี้ ทีมวิจัยจาก MIT Harvard และห้องทดลองในยุโรปใช้เวลาหลายปีในการศึกษา แล้วพวกเขาพบอะไรบ้างนะ ความลับข้อแรก ส่วนผสมที่คอนกรีตสมัยใหม่ไม่มีคือเถ้าภูเขาไฟ แล้วชาวโรมันไปเจอมันได้ยังไง คำตอบคือก็พวกเขาอาศัยอยู่ใกล้หนึ่งในเขตภูเขาไฟที่ดุเดือดที่สุดในโลก อย่างภูเขาไฟวิซูเวียสและอ่าวเนเปิล พูดง่ายๆก็คือธรรมชาติสร้างห้องทดลองทางธรณีวิทยาให้เขา และชาวโรมันก็ลองใช้มันกับงานก่อสร้างจริง เมื่อผสมกับปูนขาว เถ้าภูเขาไฟจะทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีที่ช่วยให้วัสดุแข็งแรงขึ้น ยืดหยุ่นขึ้น และที่สำคัญแข็งตัวได้แม้ใต้น้ำทะเล นี่แหละคือเหตุผลที่กำแพงท่าเรือโรมันยิ่งนานก็ยิ่งแข็งแรง ความลับข้อ 2 การผสมแบบร้อน แทนที่จะใช้ปูนขาวที่เตรียมไว้แล้วเหมือนที่ช่างสมัยใหม่ทำ ชาวโรมันใส่ปูนขาวสดผสมลงไปโดยตรง สิ่งนี้ทำให้เกิดปฏิกิริยาคายความร้อน อุณหภูมิสูงได้ถึงราว 100 องศาเซลเซียส และความร้อนนี้เองที่สร้างเม็ดปูนเล็กๆภายในคอนกรีตและนี่แหละคือจุดสำคัญ เมื่อคอนกรีตเกิดรอยร้าวและน้ำซึมเข้าไป ก้อนปูนขาวพวกนี้จะละลาย ตกผลึกใหม่และอุดรอยร้าว พูดง่ายๆคือคอนกรีตโรมันซ่อมตัวเองได้จากภายใน แล้วทำไมเราไม่สร้างแบบนี้อีกล่ะ เพราะการเทปูนขาวแบบตรงๆมีความเสี่ยงสูง ถ้าควบคุมไม่ดีความร้อนอาจทำให้คอนกรีตแตกร้าวได้ง่าย และซีเมนต์ปอร์ตแลนด์สมัยใหม่ก็ใช้ง่ายและคุมมาตรฐานได้ดีกว่า โดยเฉพาะในโครงการขนาดใหญ่ที่ต้องใช้มาตรฐานเดียวกัน แต่ตอนนี้สถาปนิกเริ่มหันกลับมาใช้แนวคิดแบบโรมันโบราณอีกครั้ง ในพื้นที่ภูเขาไฟอย่างไอซ์แลนด์ มีโครงการก่อสร้างบางแห่งพิสูจน์แล้วว่าใช้ได้จริง เช่น The Red Beacon ที่ใช้เถ้าภูเขาไฟแทนปูนซีเมนต์สมัยใหม่ถึง 30-50% ผลลัพธ์ก็คือใช้พลังงานลดลงและได้คอนกรีตที่แข็งแรงขึ้น แถมยังซ่อมตัวเองได้อีกด้วย ตู้กดน้ำอัตโนมัติ เวลาเราหิวน้ำก็มักจะไปกดน้ำจากตู้กดกันใช่ไหม แต่เมื่อ 2,200 ปีก่อน ชาวกรีกโบราณก็มีเหมือนกันนะ แค่ไม่ใช่กดน้ำดื่ม แต่เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ เบื้องหลังไอเดียนี้ก็คือแฮรอนแห่งอเล็กซานเดรีย วิศวกร นักคณิตศาสตร์ และนักประดิษฐ์ชาวกรีก ในตอนนั้นคนไปวิหารกันเยอะเพื่อรอรับพรจากน้ำศักดิ์สิทธิ์ แต่ปัญหาก็คือทุกคนอยากได้น้ำเยอะกว่าที่จ่ายเงินไว้เสมอและสิ่งประดิษฐ์ของแฮรอนก็แก้ปัญหานี้ได้ ไม่ต้องมีนักบวชคอยเฝ้า ไม่ต้องมีใครคอยตรวจสอบ เครื่องจักรนี้แหละที่ทำให้มั่นใจว่าทุกคนจะได้น้ำตามที่จ่ายจริง นี่คือตู้หยอดเหรียญ มันถือว่าเป็นเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติเครื่องแรกของโลกที่รวมเอาเทคโนโลยีกับความเชื่อเข้าไว้ด้วยกันแล้วมันทำงานยังไงเอ่ย ง่ายมาก ใช้แค่กลไกล้วนๆ คุณแค่หยอดเหรียญลงช่อง เหรียญตกลงบนถาดเล็กๆด้านใน น้ำหนักของเหรียญจะกดคันโยกลง ทำให้วาล์วเปิด ปล่อยน้ำศักดิ์สิทธิ์ออกมาเป็นปริมาณที่พอดี พอเหรียญไหลออกไปจากถาด ถาดก็ดีดกลับขึ้น วาล์วปิดทันที 1เหรียญเท่ากับ1พร ยุติธรรมสำหรับทุกคนและที่เจ๋งสุดๆคือมันไม่ได้อยู่แค่ในกรีซ นักโบราณคดียังเจอเครื่องแบบนี้ในวิหารอียิปต์ด้วย เป็นหลักฐานว่าแนวคิดดีๆแบบนี้ได้รับการยอมรับและถูกนำไปใช้ในยุคโบราณอย่างแพร่หลาย การทดสอบการตั้งครรภ์ พวกเราทุกคนรู้จักข้าวสาลีและข้าวบาเล่ในฐานะวัตถุดิบของการทำเบียร์ แต่เมื่อกว่า 3,000 ปีก่อน ชาวอียิปต์โบราณกลับใช้มันเพื่อทดสอบการตั้งครรภ์ มันเป็นไปได้ยังไงกันนะ หรือว่าเป็นแค่ความเชื่อทางไสยศาสตร์ และนี่คือวิธีทดสอบ ผู้หญิงจะปัสสาวะรดลงบนถุงเมล็ดพืช2ถุง ถุงหนึ่งใช้ข้าวบาเล่ อีกถุงใส่ข้าวสาลีเอมเมอร์ จากนั้นก็รอดูไป10วันว่ามีถุงไหนงอกขึ้นมาบ้าง ถ้าไม่มีเมล็ดไหนงอกเลย แปลว่าไม่ได้ท้อง ถ้ามีเมล็ดงอกขึ้นมา แปลว่าท้อง แต่ที่น่าสนใจก็คือ พวกเขาเชื่อว่าชนิดของเมล็ดที่งอกก่อนสามารถทำนายเพศของทารกได้ถ้าบาเล่งอกก่อนได้ลูกชาย ถ้าข้าวสาลีงอกก่อนได้ลูกสาว แต่ นี่ฟังดูเป็นแค่ตำนานโบราณใช่ไหม มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ยืนยันหรือเปล่า ในปีคริสตศักราช 1963 นักวิจัยได้ทำการทดลองจริง และผลออกมาเซอร์ไพรส์มาก เพราะสามารถตรวจการตั้งครรภ์ได้ด้วยความแม่นยำประมาณ 70% ถือว่าใกล้เคียงกับความแม่นยำในห้องแลบในสมัยนั้นเลยทีเดียว แต่สำหรับการทำนายเพศทารกไม่แม่นเอาซะเลย แล้วทำไมวิธีนี้ถึงได้ผลในบางส่วนล่ะ ก็เพราะปัสสาวะของหญิงตั้งครรภ์มีฮอร์โมนเอสโตรเจนสูง ซึ่งสามารถเร่งการงอกและการเจริญเติบโตของเมล็ดพืชได้พูดอีกอย่างก็คือเมื่อ 3,000 ปีก่อน ชาวอียิปต์โบราณได้ค้นพบเคมีของร่างกายมนุษย์แล้ว สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เพิ่งเข้าใจอย่างถ่องแท้ก็ในศตวรรษที่ 21 นี้เอง เครื่องสูบน้ำโบราณ คนโบราณเขายกน้ำขึ้นที่สูงได้ยังไงกันนะ ทั้งที่ไม่มีปั๊มน้ำหรือไฟฟ้าให้ใช้เลย ใช้ถัง ใช้เชือก หรือไม่ก็ลาเดินหมุนวงล้อทั้งวันจนหมดแรงกันไปทั้งคนทั้งสัตว์ และแล้วสิ่งที่ช่วยชีวิตก็มาถึง นั่นคือสกรูของอาร์คิมิดิส เครื่องสูบน้ำไฮดรอลิกที่ถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 3 ก่อนคริสตกาล โดยอาร์คิมิดิส นักคณิตศาสตร์กรีกผู้ยิ่งใหญ่ในตำนาน แต่ที่น่าสนใจก็คืออาร์คิมิดิสอาจไม่ใช่คนแรกที่คิดค้นมัน เขาเพียงพัฒนาต่อยอดจากแบบที่อาจมีอยู่แล้ว ซึ่งสันนิษฐานว่าเคยถูกใช้ตามลุ่มแม่น้ำไนล์ในอียิปต์ และอาจถูกใช้รดน้ำสวนลอยแห่งบาบิโลนตั้งแต่เมื่อกว่า 2,300 ปีก่อนแล้วอะไรทำให้เครื่องสูบน้ำนี้น่าทึ่งขนาดนั้น เพียงแค่หมุนคันโยก ชาวบ้านก็สามารถมองเห็นน้ำไหลขึ้นที่สูง ราวกับเวทมนต์ แต่ความลับนั้นเรียบง่ายมาก ภายในท่อมีใบพัดรูปเกลียววางเอียงอยู่ พอชาวบ้านหมุนที่จับ ก้นหอยนั้นก็ทำหน้าที่เหมือนบันไดเลื่อนสำหรับน้ำ ค่อยๆยกมันขึ้นทีละขั้น และมันไม่ได้ถูกใช้แค่ในการเกษตร เช่น สูบน้ำจากแม่น้ำหรือลำคลองต่ำๆไปยังพื้นที่สูงกว่าเท่านั้น สกรูสูบน้ำนี้ยังถูกนำไปใช้ระบายน้ำท้องเรือขนาดมหึมาอย่างซีราคูเซีย รวมถึงช่วยระบายน้ำท่วมในเหมืองและพื้นที่ก่อสร้างด้วย คุณอาจคิดว่าเครื่องโบราณแบบนี้คงล้าสมัยไปแล้ว แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย สกรูสูบน้ำยังคงใช้งานได้ดีในที่ที่ปั๊มสมัยใหม่เอาไม่อยู่ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยโคลน ตะกอนหรือกรวด ตั้งแต่ทุ่งนาข้าวไทยไปจนถึงฟาร์มอียิปต์ จากประตูน้ำก้นทะเลของเนเธอร์แลนด์ไปจนถึงโรงบำบัดน้ำเสีย แบตเตอรี่ที่เก่าแก่ที่สุด ไฟฟ้าหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติ เราใช้มันทุกวินาที ทั้งโทรศัพท์ ไฟส่องสว่าง ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเรา จะเป็นยังไงนะ หากมนุษย์เมื่อกว่า 2,000 ปีก่อนก็อาจจะมีมันเช่นกัน ในปีคริสตศักราช 1936 ใกล้กรุงแบกแดดประเทศอิรักในปัจจุบัน นักโบราณคดีได้ค้นพบไหดินเผาเรียบง่ายใบหนึ่งภายในมีกระบอกทองแดง แท่งเหล็ก และร่องรอยของสารที่มีฤทธิ์เป็นกรด เมื่อเอามาประกอบเข้าด้วยกัน สิ่งที่ได้ออกมามันดูเหมือนแบตเตอรี่อย่างมาก ถ้าเรื่องนี้เป็นจริง มันอาจเป็นแบตเตอรี่ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก แต่ไหดินเผาจะสร้างไฟฟ้าได้ยังไงกัน บอกเลยว่าแค่เอาไหดินเผาใส่หลอดทองแดงกับแท่งเหล็กลงไป ปิดผนึกด้วยยางมะตอย แล้วเติมน้ำส้มสายชูหรือองุ่นหมัก แค่นี้คุณก็ได้สร้างเซลล์กัลวานิกได้แล้ว มันสามารถสร้างแรงดันไฟฟ้าราว 1.1 โวลต์ หรือเทียบเท่ากับแบตเตอรี่ 3A ในปัจจุบันที่ให้พลังงานประมาณ 1.5 โวลต์ แล้วทำไมมันถึงทำงานได้ ของเหลวที่เป็นกรดทำหน้าที่เป็นอิเล็กโทรไลต์ช่วยให้อิเล็กตรอนไหลจากแท่งเหล็กไปยังหลอดทองแดง กระแสไฟที่ได้อาจจะเล็กน้อย แต่มันสามารถวัดได้จริง คำถามคือมันถูกใช้ทำอะไร เรื่องนี้ยังคงเป็นประเด็นถกเถียงอยู่จนถึงทุกวันนี้ มีทฤษฎีหลักบอกว่าใช้ในการชุบโลหะเพื่อเคลือบวัตถุด้วยชั้นบางๆของเงินหรือทอง บางคนเชื่อว่าใช้ในพิธีกรรม เพราะความรู้สึกโดนไฟฟ้าช็อตแปลกๆอาจถูกมองว่าเป็นพลังงานศักดิ์สิทธิ์หรือการปกป้องจากเทพเจ้า อีกแนวคิดหนึ่งก็คือมันอาจเป็นรูปแบบของการบำบัดด้วยไฟฟ้า โดยการช็อตไฟอ่อนๆเพื่อลดอาการเจ็บปวด แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่เคยมีบันทึกที่เป็นลายลักษณ์อักษร และยังไม่มีหลักฐานยืนยันที่แน่ชัด สิ่งที่เรารู้ก็คือการค้นพบนี้มาจากอารยธรรมที่มีชื่อเสียงด้านนวัตกรรม นั่นคือจักรวรรดิพาเทียและซาซาเนียนแห่งเมโสโปเตเมีย ดังนั้นแบตเตอรี่โบราณนี้อาจเป็นหลักฐานของการทดลองเกี่ยวกับไฟฟ้า แต่กลับไม่เคยถูกบันทึกไว้เลย ระบบชลประทานตูเจียงเอี้ยน กว่า 2,000 ปีก่อน จีนโบราณได้สร้างระบบชลประทานที่ชาญฉลาดสุดๆ และมันยังคงทำงานได้จนถึงทุกวันนี้ ราวปี 256 ก่อนคริสตกาล ผู้ว่าการหลี่ปิงต้องเผชิญกับปัญหาร้ายแรง แม่น้ำหมินเอ่อท่วมหนักในฤดูร้อน แต่กลับแห้งขอดในฤดูหนาว ทำให้เกิดความอดอยาก และบีบให้ผู้คนต้องอพยพหนี ดังนั้นเขาจึงต้องหาทางแก้คุณอาจคาดหวังว่าจะต้องมีเขื่อนขนาดยักษ์ แต่หลี่ปิงไม่ได้สร้างเขื่อนแม้แต่เขื่อนเดียว แล้วเขาทำได้ยังไง ก็ด้วยแรงบันดาลใจจากปรัชญาเต๋าที่เน้นการอยู่ร่วมกับธรรมชาติไม่ใช่ควบคุมมัน เขาจึงสร้างสิ่งที่ปฏิวัติการชลประทานขึ้นมา ระบบที่กลมกลืนไปกับแม่น้ำ ความอัจฉริยะของมันอยู่ที่ 3 องค์ประกอบหลักอย่างแรก หยูจุย หรือสันดอนปากปลา เป็นเหมือนเกาะที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อแบ่งแม่น้ำออกเป็นสองสาย แม่น้ำด้านในลำเลียงน้ำไปยังพื้นที่เพาะปลูก และแม่น้ำด้านนอกระบายน้ำส่วนเกินออกไปในช่วงน้ำหลาก จากนั้นลำธารสองสายนี้จะมาบรรจบกันที่เฟยซาเหยียน หรือขั้นกันทราย เป็นทางน้ำล้นโค้งที่ทำหน้าที่ควบคุมสมดุลการไหล ถ้าน้ำมากเกินไป มันจะระบายกลับไปยังแม่น้ำด้านนอก และที่น่าทึ่งกว่านั้นคือการออกแบบแบบหมุนวน ทำให้มันทำความสะอาดตัวเองได้ คอยชะล้างทรายและโคลนออกไป เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดตะกอนสะสมจนคลองชลประทานอุดตันและเกิดน้ำท่วมและข้อสุดท้ายก่อนน้ำจะไหลเข้าสู่ไร่นาต้องผ่านเป่าผิงโขหรือคอขวด ซึ่งเป็นทางน้ำแคบที่เจาะเข้าไปในหินแข็งๆ เหมือนคอขวดน้ำที่จะคอยควบคุมปริมาณน้ำที่จะเข้าสู่พื้นที่เพาะปลูก ความกว้างที่กำจัดช่วยให้รักษาการไหลของน้ำให้คงที่ และช่วยป้องกันน้ำท่วมและส่วนทางโค้งยังช่วยกักเศษกิ่งไม้ ก้อนหินหรือเศษซากขนาดยักษ์ ไม่ให้ไหลเข้าสู่คลองชลประทาน ทำให้มีแต่น้ำกับตะกอนละเอียดเท่านั้นที่ผ่านไปได้ และด้วยระบบทั้ง 3 ส่วนนี้ เปลี่ยนพื้นที่ที่เคยเต็มไปด้วยภัยพิบัติ ให้กลายเป็นดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ ปัจจุบันระบบชลประทานตูเจียงเอี้ยน จัดการน้ำให้พื้นที่กว่า 668,000 เฮกตาร์รองรับผู้คนกว่า 50 เมืองและหล่อเลี้ยงชีวิตประชากรนับล้านต่อเนื่องมากว่า 2,000 ปีแล้ว วัดระยะทางของโรมัน 27 ปีก่อนคริสตกาล เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่าคนโบราณเขาวัดระยะทางกันยังไงทั้งที่ไม่มี GPS หรือแม้แต่เข็มทิศในสมัยกรีกโรมันและอียิปต์ผู้คนต้องเดินจริงๆระหว่างเมืองและนับจำนวนก้าวเพื่อวัดระยะทางวิธีนี้แม่นยำอย่างน่าประหลาดใจประมาณ 95% แต่ก็เสียเวลามหาศาลและเมื่อจักรวรรดิโรมันเริ่มขยายอาณาเขตการวัดระยะทางก็กลายเป็นปัญหาหนักเพราะพวกเขาจำเป็นต้องการวิธีที่เร็วกว่าและแม่นยำกว่าในการวางแผนเส้นทางเคลื่อนทัพและจัดการการค้าแล้วพวกเขาแก้ปัญหายังไงคำตอบคือด้วยสิ่งที่เรียกว่าโอโดมิเตอร์มันคือเกวียนติดล้อที่สามารถนับระยะทางได้เองโดยไม่ต้องมีใครมาคอยนับก้าวแถมยังทำเครื่องหมายบอกระยะทางให้กับนักเดินทางได้อีกด้วยแล้วมันทำงานยังไงแนวคิดนั้นเรียบง่ายแต่ชาญฉลาดมากล้อเกวียนขนาดใหญ่หมุนหนึ่งรอบระยะทางเท่ากับเส้นรอบวงของมันดังนั้นถ้าคุณรู้จำนวนรอบที่ล้อหมุนคุณก็รู้แล้วว่าต้องเดินทางไปไกลแค่ไหนแต่การนับรอบล้อด้วยตาเปล่าก็คงลำบากเกินไปนี่แหละคือจุดที่ความอัจฉริยะจริงๆบังเกิดขึ้นโดยตรงจุดที่ติดกับล้อหลักจะมีระบบเฟืองซ่อนอยู่ภายในหลังจากล้อหมุนครบจำนวนรอบที่กำหนดเฟืองจะหมุนเพลาแนวนอนหนึ่งครั้งแล้วปล่อยก้อนหินหล่นลงในกล่องโลหะเมื่อสิ้นสุดการเดินทางคุณก็แค่เปิดกล่องแล้วนับก้อนหินแล้วก็ปั้งคุณก็รู้ระยะทางที่เดินทางมาอย่างแม่นยำด้วยโอโดมิเตอร์นี่เองชาวโรมันจึงสามารถวางแผนเส้นทางเคลื่อนกำลังทหารและเชื่อมต่อดินแดนห่างไกลได้ด้วยความแม่นยำที่เหลือเชื่อ เครื่องตรวจจับแผ่นดินไหวเครื่องแรกของโลก ลองนึกภาพดูว่าคุณคือจักรพรรดิแห่งจีนโบราณปกครองอาณาจักรกว้างใหญ่ไพศาลแต่แผ่นดินไหวกลับเกิดขึ้นในพื้นที่ห่างไกลทำลายหมู่บ้านฆ่าชีวิตผู้คนแต่กว่าข่าวสารจะถูกส่งมาถึงทางม้าทุกอย่างก็สายเกินไปความเสียหายได้เกิดขึ้นแล้วและผู้รอดชีวิตก็ไม่ได้รับความช่วยเหลือแต่ในปีคริสตศักราช 132 นักวิทยาศาสตร์ผู้ชาญฉลาดชื่อว่าจางเหิงได้สร้างสิ่งประดิษฐ์อันน่าทึ่งขึ้นมาเครื่องตรวจจับแผ่นดินไหวเครื่องแรกของโลกมันสามารถตรวจจับแรงสั่นสะเทือนจากระยะไกลหลายร้อยกิโลเมตรก่อนที่ผู้คนในพื้นที่จะรู้ตัวซะอีกแต่มันไม่ได้ดูเหมือนเครื่องมือไฮเทคอะไรเลยกลับเหมือนสิ่งที่หลุดออกมาจากตำนานซะมากกว่าเพราะมันคือโอ่งสำริดขนาดมหึมาสูงราว 1.8 เมตรรอบตัวโอ่งมีหัวมังกรดุดัน8หัววางเรียงเป็นวงกลมโดยแต่ละหัวหันไปตามทิศหลักทั้ง8ทิศใต้หัวมังกรแต่ละตัวมีคางคกสำริดอ้าปากรออยู่และในปากของมังกรทุกตัวก็มีลูกบอลสำริดเล็กๆเมื่อแผ่นดินไหวเกิดขึ้นมังกรหัวใดหัวหนึ่งจะทิ้งลูกบอลลงมาตกใส่ปากคางคกด้านล่างพร้อมเสียงดังกังวานและความอัจฉริยะของมันอยู่ตรงนี้ มังกรตัวที่ปล่อยลูกบอลจะชี้ไปทางที่เกิดแผ่นดินไหว ถ้ามังกรทิศตะวันตกปล่อยลูกบอล จักรพรรดิก็รู้ทันทีว่าต้องส่งความช่วยเหลือไปทางตะวันตก และนี่คือสิ่งที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ยุคใหม่ยังทึ่งจนถึงทุกวันนี้ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่ามันทำงานยังไง เพราะต้นฉบับได้สูญหายไป และจางเหิงก็พาความลับนี้ติดตัวไปพร้อมกับเขาในหลุมฝังศพนักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่าภายในโอ่งนั้นซ่อนลูกตุ้มที่ไวเป็นพิเศษ เมื่อเกิดแรงสั่นสะเทือนเล็กน้อยกระทบ มันจะเหวี่ยงไปตามทิศทางของแรง การเคลื่อนไหวนั้นจะไปกระตุ้นกลไก ซึ่งน่าจะเป็นคันโยกเล็กๆ ที่ทำให้ปากมังกรเพียงตัวเดียวเปิดออก ขณะที่มังกรตัวอื่นปากยังคงปิดสนิทตอนแรกพวกขุนนางไม่เชื่อว่ามันจะทำงานได้จริง แต่แล้วในปีคริสตศักราช 138 เครื่องนี้กลับตรวจแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นไกลกว่า 600 กิโลเมตร ก่อนที่ผู้ส่งสารจะมาถึงด้วยซ้ำ ขุนนางทุกคนถึงกับตะลึง และตั้งแต่นั้นมาพวกเขาก็ไม่กล้าสงสัยในเครื่องจักรนี้อีกเลย แว่นกันแดดยุคโบราณ คุณรู้ไหมว่าเมื่อกว่า 900 ปีก่อนผู้พิพากษาในจีนก็ใส่แว่นกันแดดแล้ว ไม่ใช่เพื่อความเท่ แต่เพื่อซ่อนสีหน้าและอารมณ์ระหว่างการพิจารณาคดี ในสมัยราชวงศ์ซ่ง คริสตศักราช 960 ถึง 1279 ช่างฝีมือจีนได้สร้างเลนแบนจากสโมกี้ควอตแร่โปร่งแสงที่สามารถลดความสว่างของแสงได้ตามธรรมชาติ พวกเขาเรียกมันว่าอ้ายไถ หมายถึงเมฆดำที่บดบังดวงอาทิตย์ แต่แว่นเหล่านี้ไม่ได้มีไว้สำหรับผู้พิพากษาเท่านั้น ชาวบ้านทั่วไปก็นิยมใส่เพื่อกันแดด บางคนยังเชื่อว่าเลนเหล่านี้มีพลังปกป้องจิตวิญญาณ ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ พวกเขาเริ่มทดลองทำเลนเว้าและเลนนูน ซึ่งมันหลายร้อยปีก่อนที่นักวิทยาศาสตร์ยุโรปจะเข้าใจเรื่องแสงและเลนซะอีก แล้วพวกเขาขัดควอตได้อย่างแม่นยำขนาดนั้นได้ยังไง โดยไม่มีเครื่องมือทันสมัย คำตอบคือพวกเขาใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการบดหินกับหินเข้าด้วยกัน พร้อมน้ำและทราย ผิดพลาดเพียงครั้งเดียว งานที่กินเวลาเป็นหลายเดือนก็พังทลายลงทันที และไม่ใช่แค่จีนคนเดียวเท่านั้น จักรพรรดิโรมันบางองค์ก็ชมการต่อสู้ของกลาดิเอเตอร์ผ่านอัญมณีมรกตที่ช่วยในการโฟกัสและลดแสงสะท้อนจากแดด ขณะเดียวกันชาวอินูอิตชนพื้นเมืองทางตอนเหนือของแคนาดาก็ประดิษฐ์แว่นหิมะจากงาช้างวอลรัส โดยเจาะเป็นช่องเล็กๆแคบๆเพื่อบังแสงแดดและแสงสะท้อนจากหิมะ และดีไซน์โบราณของพวกเขาก็กลายเป็นแรงบันดาลใจให้แว่นตาสกีสมัยใหม่มาจนถึงทุกวันนี้ นครกลางทะเลทราย ในทะเลทรายคัช ทางตะวันตกของอินเดียที่ฝนอาจไม่ตกนานหลายปี แค่การมีชีวิตรอดในแต่ละวัน พูดเลยว่าเป็นเรื่องยากแล้ว แต่เมื่อกว่า 4,500 ปีก่อน ชาวฮารัปปะกลับสร้างมหานครอันรุ่งเรืองขึ้นที่นี่ และคงอยู่ได้ยาวหลายศตวรรษ ความลับของพวกเขาคืออะไรกันนะ พวกเขาเปลี่ยนเมืองโบราณโดลาวีราให้กลายเป็นเครื่องจักรเก็บน้ำขนาดมหึมา แล้วมันมีหน้าตาแบบไหนกัน มองแวบแรกจะเห็นอ่างหินเก็บน้ำ 16 แห่งล้อมรอบเมืองเหมือนกับเป็นคูน้ำป้องกัน บางแห่งถูกเจาะลึกลงไป 7 เมตรในหินแข็งและทอดยาวเกือบ 79 เมตร แต่มันไม่ได้เป็นแค่หลุมขนาดใหญ่บนพื้นดินธรรมดา มันคืออ่างเก็บน้ำที่ออกแบบอย่างประณีตเพื่อเก็บทุกหยดน้ำฝนที่มีค่า และที่ชาญฉลาดกว่านั้น นักวางผังเมืองสังเกตว่าพื้นที่ตรงนี้มีความลาดชันตามธรรมชาติราว 13 เมตร จากทิศตะวันออกเฉียงเหนือสู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ พวกเขาเลยใช้ประโยชน์จากความลาดชันนี้ สร้างระบบไหลเวียนน้ำแรงโน้มถ่วงที่กระจายน้ำไปทั่วเมือง โดยไม่ต้องใช้ปั๊มหรือไฟฟ้าแม้แต่น้อยในฤดูมรสุม พวกเขาก็เตรียมพร้อมรับมือ ลำธารจากธรรมชาติอย่างมันสาและมันฮา ทำหน้าที่ระบายน้ำหลากลงสู่อ่างเก็บน้ำ และจากจุดนั้นร่องน้ำที่กรุด้วยหิน และท่อน้ำที่ทำจากดินเผาจะกระจายน้ำไปทั่วชุมชน แล้วในช่วงภัยแล้งล่ะ พวกเขาก็มีแผนสำรอง ด้วยบ่อน้ำขนาดใหญ่วัดได้ 73 คูณ 29 เมตร พร้อมบันไดหินทอดลึกลงสู่แหล่งน้ำใต้ดิน มันจึงเปรียบเสมือนเส้นชีวิตของอารยธรรมทั้งเมือง ทุกวันนี้ในพื้นที่อย่างระยอง ชลบุรี และพัทยาทางภาคตะวันออกของไทย ที่ความต้องการใช้น้ำสูงเกินกว่าปริมาณน้ำที่มี วิศวกรกำลังหันมาศึกษาวิธีการจัดการน้ำแบบโบราณของชาวฮารัปปะ เพื่อแก้ปัญหาสมัยใหม่ที่เกิดขึ้น ครั้งที่แล้วเราได้สำรวจโครงสร้างยุคก่อนประวัติศาสตร์ขนาดมหึมา ที่ถูกสร้างขึ้นด้วยเทคโนโลยีโบราณ ซึ่งก้าวหน้ามากจนแม้แต่นักสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ยังอธิบายได้ยาก ตั้งแต่เมืองลอยกลางน้ำมหาสมุทรไปจนถึงพีระมิดในอินโดนีเซีย ที่อาจเขียนประวัติศาสตร์วิวัฒนาการของมนุษย์ขึ้นมาใหม่ทั้งหมด ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในวิดีโอนี้